ต่อไปหน้า120มาคัณฑิยะสูตร เราสวดบาลีก่อนนะแล้วค่อยสวดแปลพร้อมกันนะก็จะสองหน้านะทิสวานะ ตัณหัง อะระติง ระคัญจะ นาโหสิ ฉันโท อะปิ เมถุนัสมิง กิเมวิทัง มุตตะกะรีสะปุณณัง ปาทาปินัง สัมผุสิตุง นะอิจเฉ เอตาทิสังเจระตนังนะอิจฉสิ นาริงนรินเทหิพหุหิปัตถิตังทิฏฐิคตังสีลวตังนุชีวิตังภวุปปัตตินจวเทสิกีทิสังอิทังวทามีตินตัสสโหติธัมเมสุนิชยสมุขหิตังปัสสัญจทิฏฐิสุอนุขหายาอัจฉัตตสันติงปจินังอาทัสสังวินิชยายานิปกัปปิตานิเตเวมุนีพรุสิอนุขหายา อัจฉัตตสันติติยเมตมัตทังกทังนุทีเรหิปเวทิตังตังนาทิฏฐิยานาสุติยานญาเนนะสีลัพพเตนะปินสุทธิมาหา อทิฏฐิยาอัสสุติยาอายานาอสีลตาอัปปตาโนปิเตนะเอเตจนิสัจฉอนุขหายาสันโตอนิสายภวังนาชัปเป โนเจกิระทิฏฐิยานาสุติยานญาเนนะสีลัพพเตนะปินสุทธิมาหา อทิฏฐิยาอัสสุติยาอายานาอสีลตาอัปปตาโนปิเตนะมัญญามหังโมมุหเมวะธัมมังทิฏฐิยาเอเกปัจเจติสุทธิงทิฏฐันจนิสายอนุปุชมาโนสมุขหิเตสุปโมขมาคา อิโตจนาทักขิอนุมปิสัญญังตัสมาตุวังโมมุหโตทหาสีสมโมวิเสสีอุทวานิหิโน โยมัญญติโสวิวเททเตนะติสุวิทาสุอวิกัมปมาโนสโมวิเสสีตินทัสสโหติสัจจันติโสพรัมมโนกิงวเทยยา มุสสาติวาโสวิวัเททเกนะยัสมิงสมังวิสมังวาปินัตถิสเกนวาทังปฏิสังยุเชยะ โหกังปหายะอนิเกตสารีคาเมอกุปพังมุนิสันทวานิกาเมหิริโตอปุเรคราโนกทังนวิไคหชเนนกยิราเยหิวิวิตโตวิจรยโลเกนตานิอุคไคหวเทยนาโคชลัมพุชังกันทกังวาริชัง ยะถาชเรนะปังเกนะจนุปริตตังเอวังมุนีสันติวาโทอคิตโท กาเมจโลเกจะอนุปริตโตนเวทคุทิฏฐิยายโกนมุตติยาสมานเมตินะหิตัมมโยโส นากัมมุนาโนปิสุเตนะเนยโย อนุปนิโตสนิเวสเนสุสัญญาวิรัตตัสสนสันติคันธาปัญญาวิมุตตัสสนสันติโมหาสัญญัญจะทิฏฐันจะเยอัคคเหสุงเตขัตตยันตาวิจรันติโลเกติ แปลเนาะ เมถุนและทิฏฐิตอบปัญหามาคันธิยพราหมณ์ เห็นตัณหาราคาอรดี ไม่ยินดีไม่ต้องพูดถึงเมถุนเต็มด้วยมูตรและคูถให้การุณแม้เท้าฝุ่นยังไม่อยากสัมผัสเลย หากใจท่านไม่ยินดีอิทธิรัตนะที่ราชาจอมเทพเสกเสวยศีลวัตตะชีวิตทิฏฐิเคยจงเฉลยเกิดในภพมาทำไม การตัดสินทำใดแล้วถือมั่นสิ่งอันนั้นของเราหามีไม่พิจารณาโทษทิฏฐิที่ติดไปพบสงบภายในใจจึงได้เย็น ทิฏฐิใดที่ใจกำหนดแล้วมุนินแคล้วทิฏฐินั่นเพราะทันเห็น ก็ความหมายภายในสงบเย็นนั้นมันเป็นเช่นใดหนอพ่อมุนิน มิใช่เพราะได้เห็นฟังหรือรู้ทั้งมิใช่เพราะอยู่ด้วยเพราะศีลแต่ถ้าขาดก็ไม่อาจพิสุทธิ์อินสละสิ้นสงบอยู่รู้พบภัย ไม่ใช่เพราะได้เห็นฟังหรือรู้ทั้งมิใช่เพราะอยู่เพราะศีลไหนแต่ถ้าขาดก็ไม่อาจพิสุทธิ์ใด ไม่เข้าใจตอบอย่างไรให้ข้างง เธออาศัยทิฏฐิจึงเที่ยวถามหากยึดตามทิฏฐิให้คิดหลงเพราะสำคัญสัญญาผิดคิดว่าตรงเลยพางงไล่จับเงาไม่เข้าใจ เพราะสำคัญต่ำสูงหรือเสมอวิวาทเธอจึงเป็นเห็นเงื่อนไข ผู้ไม่มีความสำคัญอย่างนั้นไง ไม่หวั่นไหวแบ่งธรรมให้ลำเอียง นี้แท้จริงมุนีนิ่งจะกล่าวหรือนี่เท็จถือตั้งไว้หาใครเถียงสำหรับผู้สูงต่ำไม่นำเรียงเขาจะเถียงกับใครไหนให้รำคาญ ผู้ละถิ่นบินไปอิสระใจชนะกิเลสสิ้นทุกถิ่นฐานไม่หวังใดไม่ผูกใครใจเบิกบานไม่ยืนกรานแย้งเถียงเขาเพียงมอง ว่างสิ่งใดจาริกไปในโลกนั่น ไม่ยึดนั้นปราศัยไม่ขุ่นหมองเปรียบดอกบัวเกิดจากตมกับล้นคลองกล่าวแต่ของสงบไม่คบกามผู้จบเวทไม่ไหลไปในทิฏฐิ ไม่ดำริเนื่องโลกมานะสามไม่ถูกนำให้ทำกรรมฟังตามตามจิตงดงามไม่อาลัยในความคงเว้นสัญญาไร้กิเลสเครื่องร้อยรัดจิตสลัดอวิชชาพาลุ่มหลงแต่ถ้าใครยังยึดชิดทิฏฐิธงเขาก็คงเที่ยวกระทบพบอีกนาน